Mission To The Moon Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆ และสะดวกกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนผมเขียน status อันนึงลงใน Facebook นะครับ ส่วนตัวนะฮะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลย ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังใน podcast ด้วยนะครับ คือ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อน ตั้งแต่เกิดวิกฤตมาเนี่ยนะฮะ หลังจากหายมึนไปแล้วเนี่ยนะฮะ มึนอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์นะฮะ ก็ผมรู้สึกจริงๆว่า ช่วงเวลานี้นี่มันเป็นช่วงเวลาที่ ที่จะตัดสิน คือช่วงเวลาวิกฤตเนี่ยมันจะอยู่กี่เดือนก็ไม่รู้แหละ สมมติสี่เดือนห้าเดือนหกเดือน มันจะเป็นช่วงเวลา สิ่งที่เราทำในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงจะเป็นการตัดสินชีวิตเราที่เหลืออีกนานมากอาจจะเป็นอีกสิบปี เลยก็ก็ได้นะครับเพราะช่วงเวลาวิกฤตเนี่ยมันคือการเขย่าทุกอย่างแล้วแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นใครที่ ใครที่ ใช้คำว่า หาทางเจอในช่วงนี้ผมว่ามันก็จะเป็นประโยชน์ไปอีกนานพอสมควรทีเดียวอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่หมายความว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ผมเชื่อว่าก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ผมคิดนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยผมก็เลยจะ หาวิธีการเค้นพลังงานชีวิตออกมาให้ใช้ได้เยอะที่สุด นะครับเพื่อให้ผ่านช่วงโควิดไปให้ได้ เอ่อสิ่งที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการทดลองส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำตามก็ก็ลองไปปรับดูด้วยนะแล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวจะต้องมีคนมาบอกว่าโอ๊ยมันทำแบบนี้มันบ้าบอ extreme เกินไปอะไรเงี้ยคือคือผมก็เข้าใจไม่เป็นไรคืออันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมทำแบบนี้นะฮะไม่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 ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกด้วยเอางี้แล้วกันคือแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้ทดลองปรับเปลี่ยนอะไรมาหมดแล้วเรารู้สึกว่าวิธีนี้ เหมาะกับช่วงนี้แต่บอกก่อนว่าคิดคิดคิดว่าไม่ sustain นะคือไม่สามารถทำแบบนี้ได้นานนะฮะทำสัก สามเดือนสี่เดือนเนี่ยผมว่าก็จะก็จะต้องปรับให้มัน soft ลงไปเพราะมันมันโหดมากจริงๆนะครับ อ่าเล่าเล่าตารางชีวิตให้ฟังก่อนแล้วกันนะฮะปกติเนี่ยผมจะตื่นประมาณสักตีสี่ครึ่งแต่ช่วงนี้ตื่นเร็วขึ้นมาอีกนะฮะอย่างวันเนี้ยที่อัดเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ยผมตื่นประมาณตีสามนะฮะ เอ่อกลับกลับไปกลับไปกลับไปตื่นเช้ามากอีกแล้วเนี่ยนะครับก็จะเตรียมตื่นมาทำอะไรก็จะเตรียมตัวไปอ่านข่าวเช้าส่วนใหญ่จะตื่นมาอ่านข่าวเอ่อที่ที่ที่พรินไว้ก่อนหน้านั้นนะครับอ่านหนังสือพิมพ์ที่อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เตรียมตัวจะไปอ่านข่าวรวมถึงอ่านพวกบทความต่างๆด้วยที่เกี่ยวข้องกับงานนะฮะงานงานคืองานที่ศรีจันทร์นะบทความเช่นเรื่อง cosmetic เรื่องอะไรที่ผมต้องหาข้อมูลช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ที่กำลังจะออกใหม่หลายอันนะครับดูเรื่องของบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวก marketing อะไรต่างๆนาที่มันน่าสนใจเพราะช่วงนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากในวงการ marketing นะครับ ก็มีอะไรที่ออกมาโอ้โหมันมันมีอะไรให้อ่านเยอะมากคือผมปริ้นไว้นี่เต็มไปหมดเลยก็ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันในการอ่านนะฮะ เอ่อ สักประมาณตีห้าครึ่งนะฮะ จะออกกำลังกาย แต่ว่าการออกกำลังกายของผมเนี่ยอย่างถ้าเกิดท่านไหนที่ติดตาม Mission To The Moon มาตลอดก็จะพอทราบดีว่าผมชอบวิ่งนะฮะแต่ช่วงนี้เนี่ยมันหลายสาเหตุหนึ่งเอ่อสวนสาธารณะก็ก่อนหน้านี้ก็ปิดตอนนี้เปิดแล้วแต่ว่าต้องใส่หน้ากากวิ่งผมเคยใส่หน้ากากวิ่งผมไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะผมรู้สึกมัน หายใจไม่หายใจหายใจไม่ทันอะนะฮะไม่ไม่ค่อยหนุกอะ ก็เอ่อ วิ่งแถวบ้านก็ได้แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ย ซอยมันเยอะมากแล้วแล้วมันมัน คือคือรถอันตรายต้องใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ ก็เลยก็เลยวิ่งในบ้านแต่ว่าการวิ่งเนี่ยมันใช้เวลาเยอะ warm up cool down เนี่ยเป็นชั่วโมงกว่าๆผมรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมผมก็เลยเปลี่ยนมาแทนเป็นเล่น ที อาร์ เอ็กซ์ คือที่ดึงๆอ่ะเป็นสายเคเบิลนะครับซึ่งซึ่ง สามารถหาซื้อได้ในเน็ตเนี่ยนะฮะแล้วก็แขวนกับประตูเนี่ยแทบไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยก็มีอันนี้อันเดียวนะฮะ เอ่อสามสิบนาทีแล้วก็เล่น เอช ไอ ไอ ที คือเอ่อ High Intensity Training อ่ะแบบแบบที่มันเล่นแล้วเหนื่อยแหกหอบแหกพักน้อยๆเนี่ยนะฮะอีกประมาณสักสิบนาที นะครับเพื่อชาร์จพลังเหตุผลไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเลยต้องการชาร์จพลังตัวเองเท่านั้นเองนะฮะเอ่อ เอช ไอ ไอ ที เนี่ยผมก็ search ใน YouTube บ้างเล่นใน Nike Training Club App บ้างนะฮะที่เคยเล่าให้ฟังนะ Nike มีมีแอปหนึ่งชื่อ Nike Training Club ดีมากนะฮะหรือใครอยาก search YouTube ตอนนี้ผมก็ search ไปเรื่อยๆบางวันก็ไปเล่นอ่าล่าสุดนี้เล่นอันนี้ก็สนุกดีชื่อ Tabata T A B A T A อะไรเงี้ยนะฮะมันก็มันก็เนี่ยสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะฮะเล่นท่ามันก็ง่ายๆอุปกรณ์ไม่ต้องมีอย่างมากก็มีเก้าอี้สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะเอาไว้แบบ step up เดินขึ้นเดินลง ช่วงนี้งดวิ่งไปก่อนเพราะว่า รู้สึกว่ามันใช้เวลาเยอะไปเวลาไม่มีนะฮะ ประมาณสักหกโมงสิบห้านะฮะ หกโมงยี่สิบ ก็ ออกกำลังกายมันจะเหงื่อออกถูกไหมฮะแล้วถ้าเกิดไปอาบน้ำเลยเนี่ยคุณก็จะเหงื่อมันก็จะออกไปมันไม่สบายตัวใช่ปะก็ต้องนั่งพักแป๊บหนึ่งก็จะมาอัด podcast ซึ่งนี่แหละฮะก็คือตอนที่ผมนั่งอัด podcast อยู่ตอนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนั่งพักอยู่นะครับ ประมาณสักหกโมงสี่สิบก็จะอาบน้ำแต่งตัวเอ่อ ออฟฟิศ Mission to the Moon ออฟฟิศศรีจันทร์ใกล้บ้านผมมากเพราะฉะนั้นออกหกโมงสี่สิบ อาบน้ำแต่งตัวทันนะฮะ เอ่อ เจ็ดโมงเช้าก็เริ่มอ่าน Mission Daily Report นะครับ แปดโมงสิบห้านะฮะ ก็ทานข้าวเช้าแล้วก็เตรียมข้อมูลประชุมนี่คืออาหารมื้อแรกตอนแปดโมงประมาณแปดโมงสิบห้า แปดโมงครึ่งนะครับเก้าโมงผมจะเริ่ม conference call นะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะยาวมากประมาณ สี่ห้า call ผมพยายามเข้า call ใหญ่ๆทั้งหมดที่มีเพราะว่าต้องคือต้องต้องติดตามทุกสถานการณ์อย่างใกล้ชิดช่วงนี้อาจจะไม่ได้เข้า call เพราะว่ามีงาน ทั้งเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นงาน ศรีจันทร์ปันเพื่อนบ้านเนาะก็คือผมก็ และทีมงานเนี่ย เล่าให้ฟังหลายครั้งเพราะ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 อยากให้คนอื่นทำด้วยถ้าถ้ามีโอกาสมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำกับผมนะฮะหมายถึงว่าทำกันเองนะฮะ เพราะว่าทางเราเนี่ยไม่ได้ มีคนติดต่อมาว่าเออจะขอบริจาคเงินได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ต้องเรียนไปตรงๆว่าเราเราเราอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าหนึ่งเราเพิ่งทำสเกลใหญ่ขนาดนี้เป็นครั้งแรกครั้งนี้เราทำสเกลใหญ่มากนะฮะ แล้วก็เราเองก็กลัวดราม่าด้วยบริหารจัดการเราก็อยากจะบริหารจัดการเงินที่เป็นเงินของเราเองไม่กล้าเอาเงินของคนอื่นมาว่ากันเถอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะฮะของก็คล้ายๆกัน คือเข้าใจขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านแต่เราคิดว่าคือเราเราใหม่มากเรากลัวเรื่องนี้จริงๆนะฮะก็แต่ว่าท่านทำเองเนี่ยผมว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็จะลงพื้นที่ไปในชุมชนนะฮะต่างๆนานามากมายนะฮะมีเกือบทุกวันอ่ะวันธรรมดานี่คือไปทุกวันวันหนึ่งสองสามชุมชนนะฮะ เอ่อไปกับเจ้าหน้าที่เขตแล้วก็ไปแจกของเพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงเวลากลางวันผมก็จะค่อนข้าง ยุ่งนิดหนึ่งนะฮะก็มีเช้ามีบ่ายอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ พอ พักข้าวทานข้าวเที่ยงนะฮะก็ ทานประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บ่ายๆก็ถ้าไม่ออกไปชุมชนก็เช็คเมลนะครับทำงานของศรีจันทร์เก็บงานทั่วๆไปนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ต้องไปดู site ของ Virtual Kitchen ที่ที่กำลัง เปิดเปิดแล้วนะฮะเปิด soft launch แล้วนะครับที่สาทร ก็ก็จะมีงานที่ต้องออกนอกสถานที่ค่อนข้างเยอะนะครับสักประมาณสี่โมงห้าโมงเนี่ยนะฮะผมจะเริ่มเล่น เอช ไอ ไอ ที อีกรอบหนึ่งสิบนาทีพอเหตุผลที่เล่นตรงนี้เพราะว่า พอสักสี่ห้าโมงเนี่ยแรงมันจะเริ่ม drop แล้วคือมันจะ มันจะไม่ค่อยไหวแล้วต้องต้องเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เหมือนแบบกระตุ้นแรงขึ้นมานะฮะเป็นเป็นเป็น brain hack body hack แบบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะก็จะทำงานต่อนะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่ เป็นงานที่เอ่อต้องใช้คำว่าทำคนเดียวได้ละนะฮะก็อาจจะนั่งเขียนนู่นเขียนนี่วางแผนไปนะฮะเตรียมหรือบางทีถ้าเกิดว่าเอ่อน้องๆบางคนมีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาเนี่ยช่วงนี้ผมก็จะ ก็จะ call one on one ได้เลยแบบนี้นะฮะ ถึงวันสักเอ่อ หนึ่งทุ่มนะฮะคือผมทานข้าวตอนนี้กลับมา fasting แบบจริงจังเพราะฉะนั้นผมจะทานข้าวจบบ่ายๆก็คือไม่ไม่ทานข้าวแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลาข้าวเย็นผมก็จะว่าง นะฮะ ถ้าวันไหนมีรายการนะครับอย่างเช่นวันวันเนี้ยวันพุธเนี่ยนะฮะมีรายการเนี่ยก็ ก็จะคุยก็จะจะสัมภาษณ์แขกนะครับ เราก็จะมีแขกมากมายมาหลายมาในรายการนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีรายการนะฮะผมก็จะ พักผ่อนช่วงนี้ใช้เวลาส่วนตัวนะฮะ สองทุ่ม นิดๆนะฮะก็จะต้องเริ่มเตรียมข่าวสำหรับวันพรุ่งนี้คือตอนกลางคืนเนี่ยผมจะยังไม่ ไม่อ่าน แต่จะต้องเตรียม นะครับเอ่อหรือว่าเตรียมทำรายการตอนนี้เรามีรายการชื่อ The New World เป็นอีกอันหนึ่งอันนั้นเป็นมันเป็นคลิปเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้งานบรรยายออนไลน์ก็เริ่มกลับมาบ้างแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมทำ presentation ชุดใหม่ๆด้วยนะครับ สามทุ่มครึ่งเนี่ยผมจะหยุดทำงาน นะฮะเราก็จะทำอะไรก็แก๊กไปเขียนไดอารี่อะไรของผมไปเรื่อยนะฮะ จนสี่ทุ่มครึ่งจะนอน นะฮะเราก็ทำแบบเนี้ยทุกวันนะฮะที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเลยครับคือคือกลัวไม่รอดจากจาก พิษเศรษฐกิจโควิดรอบนี้เพราะถ้าไม่สู้ตอนนี้ไม่รู้สู้ตอนไหนแล้วนะฮะแล้วอีกอย่างนึงผมเชื่อด้วยว่าแม้ว่าทุกอย่างมันจะหดตัวลงหมดกำลังซงกำลังซื้อเนี่ยแต่มันก็ยังมีเหลืออยู่ เราก็ต้องพยายามที่จะไปหาโอกาสตรงนั้นให้ได้ นะฮะ เอ่อ ในคอมเมนต์ก็จะมีคนถามว่าวันหยุดไม่หยุดเหรออะไรเงี้ยวันหยุดไม่หยุดนะฮะแต่ว่าจะเปลี่ยนกิจกรรมนิดหน่อยเพราะว่าไม่ต้องมี conference call นะครับกิจกรรมก็จะกลายเป็นเรื่องอื่นแทนนะฮะแต่ก็จะเป็นงานพวกนี้แหละงานของ Mission to the Moon นะครับเขียนบทความให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาเหล่านี้นะครับแต่ก็จะเวลาเหมือนกันนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆคือชีวิตตอนนี้นี่คือเหนื่อยมากไม่มีไม่มีช่วงเวลาการเบรกพัก อะไรเลยแต่รู้สึกว่า ถ้าไม่เหนื่อยตอนนี้อีกหน่อยจะเหนื่อยกว่านี้เยอะ ก็เลยขอเลือกเหนื่อยตอนนี้ดีกว่าสิ่งเดียวที่พยายามทำให้ได้คือพยายามนอนให้ถึงหกชั่วโมงทุกวัน บางวันก็ไม่ได้บางวันก็ได้แต่พยายามอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็พยายามออกกำลังกาย นะครับเราก็พยายามทำให้ อี คิว ตัวเองสูงๆคือพยายามไม่อารมณ์เสียนั่นเองนะฮะผมจะเขียน ไว้ในสมุดผมอะไอ้ที่ผมใช้ทุกวันอะว่าอย่าอารมณ์เสียอย่างเงี้ยหรือเขียนว่า อี คิว สูงๆหน่อยอะไรเงี้ยนะเพราะผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันทุกอย่างมันเครียดไปหมดนะ ก็ลองดูนะครับว่าว่าคิดเห็นอย่างไรลองลองไปปรับใช้ดูได้นะครับไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยนะครับเพราะว่านี้อย่างที่บอกนี่ส่วนตัวมากทำคนเดียวแล้วก็อาจจะอาจจะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยแบบ ตึงไปอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ก็ลองดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.